บอกว่าฉัน never give ปีใหม่どうしたの？元気ない。なんかあった？
別に。
絶対なんかあったでしょ。
別に。
いや、あった。
ない、別に。
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำว่า
別に
別にนะคะ
別にนะคะ
ใช่
เป็นคำที่ได้ยินบ่อยๆเลย
ได้ยินบ่อยๆ พูดบ่อยๆ ค่ะ
ใช่ ถ้าเกิดใครเคยดูอนิเมะญี่ปุ่น
ใช่
ดูหนังซีรีส์ญี่ปุ่นก็จะต้องเคยได้ยินแน่นอน
อืม ใช่ใช่ค่ะคุยกับเพื่อนบ่อยๆ ค่ะ ใช้บ่อยค่ะ
คาซึมิจังใช้บ่อยไหมคะ
ใช้บ่อยค่ะ ใช่別に
เบ็ทซุนิคือหลายๆคนเนี่ยพอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เหมือนอาจจะงงเมื่อกี้เราพูดแต่เบ็ทซุนิยังไม่รู้ความหมายใช่ไหม
อืม ใช่
เบ็ทซุนิภาษาไทยเนี่ยนะคะ จะแปลว่าอะไรดีคะ
แปลว่าไม่มีอะไร
ใช่ ไม่มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะใช่เปล่า
ง่ายๆเหมือนเปล่า
ใช
นะคะ
่
อาจจะงง แต่ว่ามันอาจจะแบบ คือคำว่าเบ็ทซุนิเนี่ย เบ็ทซุนิเนี่ยคือเหมือนว่าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ นิดนึง
อืมไม่ค่อยสุภาพค่ะ ก็อย่าพูดสำหรับผู้ใหญ่อืม
อย่าพูดกับผู้ใหญ่คืออย่างไมค์กับคาซึมิเป็นเพื่อนกัน
คุยกับผู้ใหญ่ค่ะ ใช่ได้ค่ะใช้ได้ค่ะ
ก็ใช้กันได้ คือเหมือนเบ็ทซุนิอะไรเงี้ย
ใช่
แบบเวลาบางทีเรากวนๆเพื่อนหรือกวนตีนอะไรเงี้ย เราก็แบบเบ็ทซุนิอะไรเงี้ย
อืม
เช่นมาดูตัวอย่างสถานการณ์ดีกว่าเช่น
อ๋อค่ะปีใหม่今日何かあった？
別にอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
คาซึมิจังบอกว่าเมื่อกี้พี่มายวันนี้เป็นอะไรหรอ
ใช่
อาจจะแบบมายอาจจะดูเศร้าๆอะไรเงี้ยมาบอกเปล่าเบ็ทซุนินามโมไน
อืม อืม เปล่า อืม ใช่
ช้าๆช้าๆอีกรอบค่ะ
ค่ะพี่ใหม่今日何かあった？
เบ็ทซุนิ
แต่จริงๆแล้วมีใช่ไหมคะ
<laughs> นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือใช้กับอะไรก็ได้เหมือนเปล่าเนาะหรือว่าสมมติว่ายังไงดีอะ
ค่ะ อืม
เบ็ทซุนิเช่นเวลาไปคาซึมิจังอาจจะแอบไปไหนมาสักที่หนึ่งแอบจะแบบเมื่อกี้ไปซื้ออะไรมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ ใช่ใช่ใช่
ใช่บอกเอ๊ะนั่นอยู่คาคุสเตนโนอะไรเงี้ยได้ไหม
อืม別に
ใช่ก็เปล่าอะไรเงี้ยเหมือนว่าคาซึมิจังซ่อนอะไรมานะนั่นอยู่คาคุสเตนโน
別に
เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเหมือนไม่อยากให้มายรู้จริงๆแอบไปซื้ออะไรมาใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่
แล้วก็มายก็แบบว่าคาซึมิจังซื้ออะไรมาเนี่ยอยากเนี่ยแอบอยู่ใช่ไหม
別に
นี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นคำที่สะดวกสบายมากถ้าเราใช้กับเพื่อนนะคะแบบกวนตีนเพื่อนหรือแบบขำๆนะคะแต่ถ้าเกิดกับผู้ใหญ่อะ
<laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะผู้ใหญ่
เมเวโนฮิโตนิ
เอ อ 何でもありませんอืม
จะพูดว่าไงดีคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ何でもありません
นันเดโมอาริมาเซน
อืมค่ะ
นะคะ คำนี้ก็จะเซฟสุดนะคะ
อืม
ก็คือใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ
อืมใช่
หรือถ้าเกิดจะพูดกับเพื่อนบางทีก็พูดว่านันเดโมไน
อืม
ก็ได้เฉยๆ
อืมใช่ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเราเคยได้ยินเราดูหนังหรืออะไรเงี้ยได้ยินคำว่าเบ็ดจนี้เราก็จะได้รู้ว่ามันพูดว่าเปล่า
เปล่า
นะคะ 別に
เปล่า
นะ 別にค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้เราก็เรียนคำว่า
別にค่ะ
เบ็ทซุนินะคะ
別にนะคะ
โอเค
ค่ะเวลาของเราก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I Love Japanese
I love Japanese แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไร ก็อย่าลืมโพสต์ได้ที่เว็บ www.ilovejapanese.org นะคะ
ค่ะก็รอทุกคนอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แปลว่า นี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเข้าใจนะคะก็คือซบไหล่นะคะซบไหล่อิงไหล่ใช่ไหมอะไรหน้าแดง
ค่ะ อืม ใช่
I love Japan ไม่ว่าจะพูดไม่เก่งเท่าไหร I love Japan เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เมื่อได้มาเรียนเมื่อได้มาลอง